เอาตำโคราช
ปากหม้อไหน
เอาตำหอย
เธอปากหม้อไหน
อันนี้ สตรอเบอรี่แดงเอาแดงโซดาค่ะ
เนี่ย
เหมือนผัดไทย อร่อยมันแบบมันได้ feel อ่ะมันกรึบกรึบอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ได้ไม่ไหว มันติดพุง
ใส่กางเกงมาผิด
โอ้ย
กุญแจเขาเคยเรียนมาทำไมเป็นคนสอนได้อะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องวันใหม่แฟมิลี่นะคะ วันนี้จะมากิน
กินอีกแล้ว
ร้านไร่สุขสมบูรณ์
ทำไมเธอจะนั่งเหมือนปวดขี้อย่างนั้น
<laughs> ว้าวน่ากินไปหมดเลย
เผาส้มตำก็มีนะคะ กุ้งเผาก็มีค่ะ กุ้งเผาวันนี้มีโปรนะคะ 500
อยากกินอันนี้
อะไรอ่ะอุ๊ยเธอน่ากลัวแท้
หนูกินเป็นเพราะว่าเคยกินของป้า
หอย เธอจะกินหอย
มีน้ำเปล่ากินไหมอะ เอาตำโคราช
ปากหม้อไหน
เอาตำหอย
เธอปากหม้อไหน
อันนี้ สตรอเบอรี่แดงเอาแดงโซดาค่ะ
เนี่ยไหนบอกว่าอยากกินน้ำเปล่า ได้ข่าวว่าไอนะ
น้ำเปล่า กินได้เลย
เอามาดูให้พี่แก้วเลือกบ้าง
มีไอติมด้วย
อื
อยากกินจังเลย
ม ไหนแม่บอกมา
แต่กินไม่ได้เสียใจ
อ๋อ เป็นน้ำเปล่าแล้วก็เอาน้ำแข็ง
เฮ้ยน้ำเปล่า น้ำเปล่าหนึ่งแล้วก็น้ำแข็งค่ะ
ยี่น้ำเปล่าหนึ่งน้ำเปล่า
ฉันไม่เคยรู้วันที่สำคัญเมื่อ จะจากกันไป อย่ามากินกัน
วันไหน หน้าเอง
วันแรกที่ได้กินน้ำเย็น
ปวด ความรู้สึก
วันแรกที่ได้กินน้ำเย็นเพราะปกติไม่ได้กินเลย
ขนาดห้า
ว้าว
ห้ามกินนะ
กินได้
กินไม่ได้เด็กกินไม่ได้ท้องเสียเลยแหละ
โอ้ยอย่ามั่ว
ใช่เดี๋ยวผู้ใหญ่ไม่อิ่ม
อุ้ยไม่ใส่แล้ว หนูชอบ
ชอบควัน
ทำไม
สวยมาก
ทำไมเร็วทำไมจับหน่อย
dry ice
เฮ้ยควันมันไม่มีรู้มันควันมันไม่รู้สึกเลยอ่ะ
ทำไมมาอยู่ใกล้ๆมาอยู่ใกล้ๆหน้ากล้อง ที่นี่เขากินยังไงล่ะเธอ
เออเขากินเองนะ
มันต้องมีสติ
นี่ไง
มันกินได้เลยนี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินสิถ่ายรูปก่อน
<laughs> มันใหม่นั่งดีๆ
รู้ควันสวยมาก
เกือบพัง
แต่มันก็คุ้มอร่อย
สดชื่น มันร้อนแล้วนี่ มันกินได้เลยเหรอ
เขย่ามาให้หนูกินด้วย
มันเป็น dry ice เฉยๆครับน้ำแข็งแห้ง
อ๋อ
มัน
โอ้มันลงรูพอดี
ไม่เห็นเย็นเลยอ่ะ
อย่า
เนี่ยหนูจับแล้ว
เออทำไมต้องใช้เสียงดังอะเสียงเบาๆได้ไหม
โอเค
อายอื่นต่อ
โอ้จิ้มผิดได้
เอ้าแตกหมด
ว้าว
มาเถอะ
เดี๋ยวดูวันใหม่รีวิวก่อน ดูวันเที่ยวครับ
<laughs>
เหมือนผัดไทย
ว้าวตำโคราช
น้องไปเที่ยวโชว์
เอามาทางนี้ของเราเหรอ
หนูกินด้วย
กินเป็นเหรอ ชอบมากมาก
ไม่เห็นเลย
จริงเหรอ ไหน เอาส้มตำมาชิมหน่อยอร่อยไหม
สั่งตามอ๋ออันนั้นเป็นแบบสุก ถ้าแบบไม่สุกหนูกินไม่ได้ เคยกินแบบดิบนะครั้งเดียวที่ป้าให้กิน ความสุขจังเลยจ้านายจ้า ยังไม่กินเลย
เอาหนึ่งสองสาม
โอ้ชิ้นใหญ่เกินติดคอตายหรอก ว้าว
มันไม่ค่อยสุก
ไม่ค่อยสุกให้พี่วินกิน ยังไม่ตาย
อุ้ย
เฮ้ย
อ้าวมันก็ได้เหรอ อร่อยอ่ะ แต่ว่าเค็ม ชิมหน่อยละกันหอยแครง หนูก็ไม่ค่อยอยากกินข้าวนะคะข้าว
อืมหนูกินเอง
ก็มีคนสั่งข้าวสวยสามเนาะ
อืม
อืม ข้าวเหมือนพี่หมู
ไม่ถามเขาเลยว่าเขาอยากกินข้าวไหม
อืม
อร่อยมันแบบมันได้ feel อ่ะมันกรึบกรึบอ่ะ
ได้เลยนะ
ได้ feel
เห็นผักมันก็กรึบกรึบเหมือนกันไม่เห็นกิน
ประมาณ
เอ๊ะเราโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
อยู่ดีก็โดน งงเลย น้องเขาเยอะจังวะ
เผ็ด
คนมาแนวนี้เยอะ ส่วนมากแนวนี้จะเป็นแนวคาเฟ่
ดูนะ
ภาพสวยเนอะ
ว้าว
กลัวตกว่ะ
แต่นางแบบไม่สวยว่ะ สักทุกจนอ่ะ นี่ไงเส้นทำไมเนี่ย
ขอ
อืม พี่บินจะไม่ได้สักชิ้น
เอา
เสียสละให้ก็ได้
อ๋อ
ว้าวเป็นพี่ที่แสนดีน้องรักมากน้องชอบชอบ
<laughs> กินจนหน้าแดงจมูกแดง
<laughs>
แสบแรง
กินไหมคะหอยไหม
นั่งสวยๆค่ะ
กินไม่เป็นค่ะ มันนั่งไม่ค่อยถนัดอ่ะ มันเจ็บอ่ะ
<laughs> มันเดิงด่าง
อืม
อันนี้บุ้ง
มันติดพุง
แรงมากเลยนะ ทีนี้
<laughs> ผ่านไปไม่กี่วินาที
คนนี้จัดการหมดแล้ว
โอ้โห6 นาที
แซ่บ เฮ้ยทำไมใส่อันนี้เลยอ่ะ
โอ้โห
กินสองคำเอง
เมื่อกี้ที่สวยๆ
พี่แก้วใครกินอันนี้หมด
โอ้โห
พี่แก้ว
<laughs>
พี่แก้วใครกินอันนี้หมด หนูยังไม่ได้กินหนูกินแค่สองคำเองอ่ะ
พี่วินเกลี้ยงฮะ <laughs> อาการเป็นยังไงฮะ
หนูกินแค่สองคำเองอ่ะอันนั้นอ่ะ แล้วเขากินของหนูหมดเลย
ปากอ้าวไว้กัน
คำมันใหญ่ไป
ทำไมมันหัวขาดล่ะ แล้วก็ขายผัดไข่หัวขาดนั่นล่ะ
แล้วใครกินอันนี้หมด มันไม่หมด โอ้ย
ไม่ไหวก็ไม่ต้องกินเยอะ
ไม่ได้ไม่ไหว มันติดพุง
มันจะอ้วก
ใส่กางเกงมาผิด
ยัง ไม่อิ่มเลยนะคะ
อุตส่าห์ว่าเย็นนี้จะพาไปกิน
กินอีกได้ ได้ไม่เป็นไร
คุณพระ
ยังไม่ค่อยอิ่มเลยนะ
โอ้ หัวโขกเลยกู
สนามบอล กินผัดไทย
โอเค พอละ
ไม่ไปแล้ว
ก็วันนี้มันอิ่มแล้วเนี่ย
กลับมาหมดแล้ว
ดู เหลือเต็มเลยกินให้หมดจะได้ เราไม่ได้ทำนาด้วย เราซื้อข้าวกินด้วย
อร่อยว่ะ
มันหวานไง
ถูกใจเขาแหละ ไอ้นี่มันจะเป็นเบาหวาน มันจะเป็นทายาทยาย
ตามยา
อืม สองคนนั่นแหละ <laughs> ติดเรท โอ้ยมันขึ้นเหลืองเลยอะ
อยากขอโทษอยากขึ้นเหลืองสิ
เมื่อกี้อะ
จับได้ใบแดงเข้าไป
เอ้ยกินข้าวก่อนค่อยเคี้ยว
เอา หนูกินเสร็จแล้วแค่มันติดตรงนี้
ใครร้อง
อร่อย
โอ้กินข้าวหมดถ้วยหนึ่ง ฉันกะว่าจะกินเดนนั้นที่เหลือ ถ่ายไว้ให้แม่มันดู เอาไปเลี้ยงคืนไป ขอส่งคืนได้ไหม ปากเขียวหยับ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 
ดูฟัน
หน้าตาขี้เหร่ทำตัวขี้เหร่ โอเคขอบคุณฉันด้วยฉันง่วง
หมดกินหมดแล้วน่าจะอิ่มนะ
จะได้ตักไปกิน
มาด้วย <laughs>
เขาคงไม่อยากแบ่งฉันนะ
หมดแล้ว
ของแท้
เอาอีกไหม
เอามาเนี่ย
วันหลังมากินอีกอร่อย อิ่มไหมอ่ะอิ่มไม่ไหวแล้ว พี่คะเช็คบิลด้วย
บินนะพี่อ้อม โอ้ยดูกล้องด้วยดิ
ให้ไปเข้าห้องน้ำหน่อย
ฮะ
เข้าห้องน้ำหน่อย
แก้ว เป็นยังไงครับ
หนูอยากนั่งอ่ะ นั่งด้วยกัน <laughs> ขอบคุณที่มาอุดหนุน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
คุณแจ้เขาเคยเรียนมาทำไมไปลงสอนได้อะ
เจ็บมากไหม
<laughs> ลงออกมา เอ้ามันไม่มีเหล็กในดิมันแค่ตักเฉยๆ ไหนลองยกขาที่ยกขาได้ไหม หาย อุ้ยเป็นไรร้องไห้คะ
เจนต่อ
พึ่งต่อย รู้แล้วว่าพึ่งต่อย
ต่อยนานได้ยังคะ
เพิ่งต่อย
อะไรต่อยคะ
แตนต่อย
ต่อยนานได้ยังคะ
เพิ่งต่อย
เฮ้ย ตกลงอะไรต่อยคะ
แตนต่อย
ต่อยนานได้ยังคะ
เพิ่งต่อย
นี่ หายหรือยัง หายเจ็บหรือยังน่ะ
แล้วโดนเพิ่งต่อยโดนแตนต่อยตอนไหน
<laughs> ตอนไหนล่ะโดนต่อยนานได้ยัง
เพิ่งต่อย
เอ๊ะอะไรต่อย
ก็มันเพิ่งต่อย
มันเตนต่อยไม่ใช่เหรอ
ก็มันเพิ่งต่อย
แง่
มันเพิ่งต่อยเมื่อกี้
อ๋อ ไม่ใช่เตนต่อยเมื่อกี้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ถึง10,000 sub ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะแจกเสื้อเฉพาะบางคนที่ ถูกคัดเลือกนะคะเดี๋ยวจะส่งไปที่บ้านนะคะ บ๊ายบาย